สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีไพฑูรย์ จุลรัตน์สมาชิกอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดทำหน้าที่ดูแลด้าน สิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสำหรับหน้าที่ของผม ในการทำงานในชุมชนบกส มีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ คือ 1 เป็นกรรมการและเลขานุการ ของคณะกรรมการชุมชนบกส ทำหน้าที่ประสานงาน ด้านต่างๆระหว่างชุมชนบกสกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเป็นผู้ยกร่างระเบียบ กองทุนธนาคารขยะฌาปนกิจสงเคราะห์ของชุมชนบกส เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ หน้าที่ที่ 2 เป็นคณะกรรมการและเลขานุการ บริหารงานชุมชนทั้ง 20 ชุมชนทำหน้าที่ประสานทั้ง 20 ชุมชนให้ร่วมไม้ร่วมมือในการคัดแยกขยะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม หน้าที่ที่ 3 เป็นผู้ประเมินการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย 5 อบต.เครือข่าย ซึ่งมีเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นศูนย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดจากวาตภัยอัคคีภัย และอุทกภัย วันนี้ผมมีเทคนิคในการทำน้ำหมักชีวภาพ จาก ขยะอินทรีย์นะครับ การทำน้ำหมักชีวภาพนี้ก็เป็นสูตรทั่วๆไปที่ทุกชุมชนในทุกท้องที่ได้ทำกันก็คือเอาเศษพืชผักผลไม้ มาสับให้ละเอียดแล้วก็ เติมกากน้ำตาลลงไปหรือไม่ก็ใช้น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงก็คือไม่มี สารฟอกสี เมื่อผสมลงในกับพืชผักผลไม้แล้วจุลินทรีย์จะไม่เสียชีวิตจะไม่ตายนะครับ สิ่งที่พิเศษที่สุดที่ผมได้ทำก็คือผมจะเพิ่มสาร เร่ง ซุปเปอร์พอดอเช่นพอดอหนึ่งพอดอหนึ่งนี้สำหรับถ้าเติมลงใน น้ำหมักเอมนี้มันจะไป เพิ่มการย่อยสลายและเป็นการ ทำให้ปุ๋ยหมักเนี่ย มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ชุมชนบกส จะเริ่มโครงการ จิตอาสาพัฒนา มีชื่อว่าเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยชุมชนบกส ได้ทำโครงการโดยผมเป็นคนเสนอโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาเพื่อให้ชุมชนมีความสะอาดและระเบียบเรียบร้อยและด้านสิ่งแวดล้อมการจราจรไปมาของประชาชนได้สะดวกและปลอดภัยเรียน ประธานกรรมการชุมชนบกส ท่านทองใสพานุศรีที่เคารพอย่างสูง ผมว่าที่ร้อยตรีไพฑูรย์ จุลรัตน์ เลขาชุมชนบกสในฐานะสมาชิกอาสาท้องถิ่นรักโลก ให้ขอเรียนเชิญท่านกล่าวถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของโครงการพัฒนาในครั้งนี้ด้วยครับเรียน
ชุมชนบขส เราทำความดีด้วยหัวใจ